สัปดาห์นี้ความรักของเพื่อนๆชาวราศีมิถุนเต็มไปด้วยพลังของความลังเล ความรู้สึกที่บางครั้งคลุมเครือ และความต้องการความมั่นคงภายในใจ ไพ่กำลังบอกว่า คุณอ่านกำลังพยายามอ่านความรู้สึกของตัวเอง หรืออ่านใจของใครบางคนที่ยังไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์อาจมีบางอย่างที่ทำให้คุณต้องคิดทบทวน แต่ในขณะเดียวกัน ก็มีโอกาสใหม่ๆ และพลังงานดีๆ ที่พร้อมจะพาคุณไปข้างหน้า หากคุณเลือกเชื่อในตัวเอง และยอมเปิดใจในจังหวะที่เหมาะสม ความรักไม่ได้ต้องการคนที่สมบูรณ์แบบ แต่อยู่ที่การเข้าใจกันในวันที่ไม่สมบูรณ์ที่สุด เพราะเมื่อเรายังเลือกจะอยู่และจับมือกันในวันที่ยาก นั่นแหละคือรักแท้ที่งดงามที่สุด สวัสดีครับเพื่อนๆ ชาวราศีมิถุน ผมนายจันเจ้าจากพยากรณ์แห่งแสงดาว วันนี้เรามาดูดวงความรักประจำสัปดาห์ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะครับ การทำนายครั้งนี้ใช้ศาสตร์ไพ่ทาโร่ เป็นการทำนายโดยรวมเท่านั้น หากต้องการความแม่นยำมากขึ้น แนะนำให้ดูดวงแบบส่วนตัวนะครับ สำหรับชาวมิถุน ไพ่สามใบที่เปิดขึ้นมาคือ The Moon The Magician และสี่เหรียญ ไพ่ใบแรก The Moon คือพลังของความไม่ชัดเจน ความกังวล และบางสิ่งที่อยู่ลึกในใจ คุณอาจกำลังสงสัยหรือไม่แน่ใจในความสัมพันธ์ อาจรู้สึกว่าบางอย่างยังไม่โปร่งใส หรือไม่แน่ใจว่าคนที่คุณสนใจคิดกับคุณอย่างไร ไพ่ใบนี้ไม่ได้หมายถึงสิ่งไม่ดี แต่กำลังบอกให้คุณเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง แทนการปล่อยให้ความกลัวมาควบคุมความรู้สึก ไพ่ใบที่สอง The Magician เป็นสัญญาณที่ดีมาก มันคือพลังของการเริ่มต้นใหม่ โอกาสใหม่ และความสามารถในการสร้างสิ่งที่คุณต้องการด้วยพลังใจ คุณอาจมีโอกาสสื่อสาร เปิดใจ หรือแสดงตัวตนให้อีกฝ่ายเห็นมากขึ้น เป็นช่วงเวลาที่เสน่ห์ของคุณโดดเด่นเป็นพิเศษ หากมีคนที่คุณคิดถึงหรือเล็งไว้ ไพ่ใบนี้บอกว่า คุณมีโอกาสทำให้ความสัมพันธ์ขยับไปอีกขั้น เพียงแค่กล้าพูด กล้าทำ หรือกล้าเริ่มต้นก่อน แต่ไพ่ใบสุดท้ายสี่เหรียญ บอกถึงความลังเล ความกลัวการสูญเสีย หรือการยึดติดกับความปลอดภัยมากเกินไป คุณอาจกำลังปิดหัวใจโดยไม่รู้ตัว กลัวว่าจะเจ็บอีก กลัวว่าจะเสียตัวตน กลัวว่าจะให้มากกว่าแล้วไม่ได้รับกลับมา ไพ่กำลังเตือนว่า หากคุณถือแน่นเกินไป โอกาสดีๆ อาจหลุดลอยไปอย่างน่าเสียดาย ความรักต้องการทั้งความกล้าและความเปิดใจ ไม่ใช่แค่ความระวัง สำหรับชาวมิถุน สัปดาห์นี้เป็นช่วงที่หัวใจกำลังต่อสู้ระหว่างความลังเลและความหวัง คุณมีโอกาสที่ดีมากที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ หรือฟื้นฟูความสัมพันธ์ เพียงแค่ลดความกลัวลงสักนิด และเชื่อในพลังของตัวเองมากขึ้น เมื่อคุณเลือกที่จะเปิดใจแม้เพียงเล็กน้อย คุณจะพบว่าความรักตอบกลับมามากกว่าที่คิด สำหรับเพื่อนๆหลายคนที่หลังบ้านถามเข้ามามาก อยากให้ผมเปิดไพ่ดูดวงส่วนตัว รอสักพักนะครับ เร็วๆนี้จะมีพยากรณ์ส่วนตัวแน่นอนครับ แล้วเราจะได้พูดคุยกันแบบใกล้ชิดมากขึ้นครับ